วันนี้เด็กๆเขาอยากกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ คุณพ่อก็เลย จะพาไปซื้อ จะพาพี่นาคินไป อ่าร้านปากซอยนะครับ ไปซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลีมา
ตรงไหนพระเจ้าครับ เซเว่น
อู้อย่างร้อนครับ
ไปเลยครับ
ลืมเปิดประตูให้นะครับขอบคุณครับ
เซเว่น
เข้าไปแล้ว อืมไป ทำไมไม่เอาตะกร้าลูก มันจะถือไปยังไงอ่ะ จากนั้นก็ น้ำอะไร ครับพ่อถึงบอกไงเอาตะกร้าไงลูกใส่ตะกร้า
เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน
อืม หรือเผื่อพี่ผู้ด้วย แล้วก็เผื่อน้องด้วยครับ โอเค ทำไมหยิบหยิบเกินหรือเปล่า
สามขวดพอดี
โอเคสามขวด อย่าให้เกินงบนะ
กี่งบกี่บาทครับ
อ่าเดี๋ยวซื้อนมด้วยครับนม อ่านมนม เห็นไหม
กี่หม้อ กี่วันไหนวะ
เห็นไหมเห็นไหมอ่านหนังสือออกไหม
กี่แพ็คก็ได้ครับ
เออเอา กี่แพ็คกี่แพ็คดี สองก็พอลูก โอเค
ถามไปเลยโปรโมชั่น ไม่ผิดครับไม่ผิด
คนผิดป้ายเดิน หนักไหม ไม่หนักครับด้วยความที่เขาอยากได้ครับ เขาก็เลยบอกว่าไม่หนัก อืม
วุ้นเป็ด
ตังค์เธอพอหรือเปล่างบพอไหม
วุ้นเป็ด
อ่าโอเคไปไป ไป
ยี่สิบเจ็ดบาท
โอเคไป
ไปไปทางนี้ ไม่นะ
ไม่หนักด้วยความที่อยากได้ก็เลยไม่หนัก อืม ไปนั่น ไหวไหมไหวไหม